ใครไม่ทันรัฐบาลไทยมาเอาในไลฟ์จ้า ใครไม่ทันรัฐบาลไทยไม่ทันฮานอยนะคะมาเอาในไลฟ์ฮานอยลาวเอาในไลฟ์เลย ไม่ทันจ้ะลูกละหนูจะให้รัฐบาลไทยด้วยนะแม่นะเพราะว่ารัฐบาลไทยอ่ะ หนูปล่อยเลยปล่อยช้าปล่อยเร็วอั้นเหมือนกันปล่อยเลย ปล่อยช้าก็อั้นปล่อยเร็วก็อั้นปล่อยเลยแล้วกันอั้นช่างแม่มันนะคะสวัสดีห้าร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์ขอ หนึ่งพัน คนดูค่ะแม่ขอ หนึ่งพัน คนดูปล่อยลาวปล่อยรัฐบาลไทยค่ะถ้าคนดูไลฟ์สดหนูไม่ถึง หนึ่งพัน คนหนูขออนุญาตไม่ปล่อยลาวพัฒนานะคะ คนดูไม่ถึง หนึ่งพัน คนหนูขออนุญาตไม่ปล่อยลาวพัฒนานะคะ ห้าร้อยสวัสดีครับห้าร้อยยี่สิบคนดูคนดูไม่ถึง หนึ่งพัน คนไม่ปล่อยลาวพัฒนานะรัฐบาลปล่อยแล้วค่ะปล่อยเลยมั่น เอาอะไรมารอแม่ รอทำไม เข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์ค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์หนึ่งแชร์จริงแม่เออปล่อยช้าก็อั้นปล่อยเร็วก็ก็อั้นกูก็ปล่อยเร็วดีกว่าคนที่ซื้อทันด้วย คนที่ซื้อทันด้วยอ่ะห้าร้อยยี่สิบคนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์หนึ่งแชร์ค่ะไม่ถึง หนึ่งพัน คนหนูไม่ปล่อยรัฐบาลไทยและหนูก็ไม่ปล่อยเราวันนี้ อ่ะหนูให้แคปรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันตัวนี้ค่ะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เม็ดนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ